สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนเกษตรกรนะครับ วันนี้เกษตรอย่างมันนะครับ จะพามาฉีดปุ๋ย 0060 นะครับ มันของผมตอนนี้ก็อายุ 3 เดือนพอดีนะครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหา 2566 นะครับ เพื่อที่จะเร่งการเจริญเติบโตของหัวนะครับ ก็มีโพแทสเซียมนะครับ 60%นะครับตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ต้นมันสำปะหลังอายุ 3 เดือนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ยังไม่พบการเป็นโรคใบด่างนะครับ ก็เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ทั้งหมดนะครับเป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ก็ลำต้นก็สมบูรณ์ดีนะครับ ความสูงก็สูงพอสมควรนะครับ ก็สังเกตที่โคนต้นนะครับ ก็ดินก็เริ่มแตกแล้วนะครับ ที่โคนต้นแสดงว่ารากเริ่มขยายตัวแล้วนะครับ ยังไม่พบโรคนะครับ เป็นพันธุ์ที่ทนทานต่อโรคนะครับโรคใบด่างโรคใบไหม้ โรคเพลี้ยไฟลายแดงต่างๆนะครับ ก็เป็นพันธุ์ที่ทนทานต่อโรคนะครับ แนะนำเลยนะครับ แนะนำเกษตรกรที่กำลังหาท่อนพันธุ์ก็ที่ทนทานต่อโรคนะครับ ก็แนะนำเป็นพันธุ์นี้เลยนะครับ เกษตรศาสตร์ 50 นะครับ ก็เดี๋ยวไปฉีดปุ๋ยกันครับ สูตร 0060 นะครับ